ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจเนื้อที่ใช้พืชเกษตรจันทบ,บุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรากลับมาดูประเด็นสาระความรู้ในวันนี้คงต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อว,วานนี้คือในวันเสาร์พี่นักรจะได้ยินอยู่คำหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของสารไบโอสติมูลเลนหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเราจะพยายามที่จะเอาสารจากธรรมชาติเนี่ยมาให้กับ พืชให้กับทุเรียนของเราเพื่อให้ทุเรียนของเรานั้นได้รับสารเหล่านี้เพื่อที่จะไปกระตุน้นไปส่งเสริมการจเจริญเติบโตในสภาวะที่พืชเองน,นั้นอาจจะไม่ปกติคาว่าไม่ปกติหมายความว่าอย่างไรอาจจะขาดแคลนอาหารอาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิดจากาสิ่งที่เป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมเช่นร้อนแรงหนาว หรือ,เ,อเกิดจากการใช้ปัจจัยหรือเกิดจากการกระทบต่างๆในความหมายของคำว่าไบโอสติมบอลนั้นก็คือการใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติทีนี้ในกระบวนการที่ผมได้นำเรียนเมื่อวานนี้นะครับก็คือเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ใช้เชื้อราใช้สารบางชนิดที่เป็นประโยชน์เนี่ยไปกระตุน้นคือจุลินทรีย์เหล่านั้นจะไปกระตุน้น ทำให้เกิดการย่อยสลายเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างสารขึ้นมาเป็นสารที่มีคุณลักษณะในการที่จะไปสนับสนุนหรือส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชโดยในส่วนของการที่เราจะนำมานั้นก็จะมาจากสิ่งมีชีวิตก็คืออาจจะมาจากพืชก็ได้หรือจะมาจากสัตว์ก็ได้ บางครั้งในส่วนของการใช้จุลินทรีย์หรือเชื้อราหรือสารบางชนิดไปกระตุ้นนั้นเขาก็จะไปทำหน้าที่ย่อยสลายอ,อย่างบางครั้งเราอาจจะได้ยินในโลกของสื่อโซเชียลในปัจจุบันนะครับเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรประมาณนั้นคือนี่ยกตัวอย่างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือมันจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์ และเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปทำความเข้าใจว่าในส่วนของจุลินทรีย์เหล่านั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยมันผลิตขึ้นมาแล้วได้สารอะไรสารเหล่านั้นเข้าไปทำหน้าที่อย่างไรประเด็นในหลักการสำคัญที่ผมอยากจะให้พิทักกรได้เห็นภาพก็คือว่าเมื่อเราเอาสารที่เป็นกลุ่มของไบโอสติมูลเลนเนี่ยมาใช้หรือมาให้กับพืช พอมาให้กับพืชเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความสมบูรณ์คือกระตุ้นให้พืชเนี่ยจเจริญเติบโตในเป็นปกติยกตัวอย่างเช่นอาร้อนแรงหนาวกรณีเหล่านี้เป็นปัจจัยทางธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อเขาเป็นเหมือนกับพลังงานเป็นสารกระตุน้นเป็นส่วนที่จะไปเพิ่มการแตกตัวของเซลล์ไปกระตุน้นการทำงานของเซลล์มันก็จะให้สิ่งที่มีชีวิตที่เล็กที่สุดเนี่ย มีชีวิตอยู่แล้วพืชก็จเจริญเติบโตได้ในอีกกรณีหนึ่งบางครั้งเราอาจจะดูในเรื่องของการป้องกันหรือในการควบคุมศัตรูพืชโดยเฉพาะในเรื่องของโรคพืชหรือในเรื่องของมแมลงก็แล้วแต่ครับวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะนำเรียนว่าในกลุ่มของสารเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเขาก็จะเป็นพลังงานเป็นพลังงานในรูปของ อะมิโนโปรตีนเป็นบางเป็นแอลอะมิโนบางครั้งก็จะย่อยสลายจนเป็นสารที่เป็นกลุ่มพลังงานเป็นแปปทีนเป็นไลซีนเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เป็นรายละเอียดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้พี่นอสก่อนได้เข้าใจก็คือว่าพืชในลักษณะของการที่เขาจะเจริญเติบโตได้เขาก็ต้องมีความสมบูรณ์และเมื่อ ในส่วนของความสมบูรณ์หรือแรงกระตุ้นเหล่านั้นไปส่งเสริมหรือไปกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโ,โตเขาก็จะมีเรื่องของภูมิต้านทานในด้านของโรคพืชน,นี่นะครับอยากจะอธิบายให้ลึกลงไปกว่านี้อีกว่าจริงๆแล้วในส่วนของพืชหรือไม้ผลของเราเนี่ยเขาจะมีระบบอยู่เป็นระบบป้องกันคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อนั้นเข้าสู่ ัวพืชของเขาเองอพูดก,กับภาษาอย่างเราง่ายๆอย่างทุเรียนเนี่ยเขาก็จะต้องมีระบบมังคุดหรือเงาะหรือรองกองหรือพืชอะไรก็ต้องมีระบบในการป้องกันทีนี้ในการป้องกันเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากกลไกที่เขาสร้างขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาจากอะไรสร้างขึ้นมาจากสภาพของพืชแต่ละชนิดเช่นการสร้างผนังของไขของผิวพืช ให้แข็งแรงยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างกรณีของมังคุดเนี่ยมังคุดเขาแค่มีไข่หรือมีแววกที่ค่อนข้างจะหนาบางครั้งเขาก็จะมีขนมีขนในลักษณะที่ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นเข้ามาสู่ในตัวของพืชเองบางครั้งเขาก็จะมีส่วนที่ไปสร้างตัวป้องกันในลักษณะที่ไม่ให เชื้อหรือไม่ให้ศัตรูพืชเข้าไปทำลายหรือทำให้เซลล์ของพืชมีความแข็งแรงเพราะมีความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้มแมลงท่านอาจจะได้ยินนะครับโฆษณาบางอย่างเขาบอกว่ากัดไม่ได้ฟันมันหักก็คือเรื่องของคุณคุณสมบัติในร่างการให้ธาตุอาหารต่างๆการให้แคลเซียมการให้ซิลิก้าอะไรประมาณนี้อันนี้คือคกลไกส่วนหนึ่งที่ เป็นการป้องกันโดยตัวพืชเองในแต่ลักษณะส่วนในด้านของกรณีถ้าสมมุติว่ามันมีศัตรูพืชเนี่ยเข้าไปพอเข้าไปในส่วนของตัวพืชนั้นคือหมายความว่ามีเชื้อรามีแบคทีเรียมีโรคเข้าไปที่ตัวใบพืชใบพืชจะได้รับการรู้สึกและได้รับการกระตุน้น ในการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยพืชก็จะต้องสร้างสิ่งขึ้นมาต่อสู้ทันทีถ้าไม่มีศัตรูเข้าไปอย่างเช่นเอ่อเชื้อราไม่เจาะเข้าไปที่ใบมแมลงไม่ได้เจาะก,กัดที่ใบเขาก็จะอยู่เป็นภาวะที่เป็นปกติแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มันมีศัตรูอย่างเช่นเชื้อราเนี่ยเจาะลงมาที่ใบของไม้ผลหรือของพืชเขาก็จะเกิดการ ถูกการกระตุน้นและเขาก็จะสร้างสารขึ้นมาทันทีมาต่อสู้ในการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยความต้านทานของอแต่ละพืชคืออย่างเมื่อเรายกตัวอย่างทุเรียนนี่แหละในแต่ละสวนก็จะต้องแตกต่างกันในความหมายของการแตกต่างกันตรงนี้นะครับต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มีผลมาจากอะไรบ้างผลมาจากกรณีต้นที่มีความสมบูรณ์ คือเขามีการสะสมพลังงานพลังงานที่สำคัญก็เป็นพวกอะมิโนโปรโตีนที่จะต่อสู้กับโรคได้เขาจะต้องมีการายับยั้งการลุกลามของเชื้อพลังงานที่จะเอามาต่อสู้หรือมายับยั้งเนี่ยมันจะต้องมีความเข้มข้นพอนั่นหมายความว่าพืชที่มีความสมบูรณ์ย่อมมีภูมิต้านทานมากกว่าพี่นักศกรต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ คือพลังงานที่จะมาต่อสู้กับเชื้อที่เจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความเข้มข้นมีปริมาณที่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการสะสมเอาไว้ในทุกส่วนของพืชเมื่อมีศัตรูเจาะเข้ามาปั๊บเขาก็จะรีบระดมกําลังพลเข้าไปแล้วก็ไปจับเอาในส่วนของอตัวเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมตรงนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่อยากจะอธิบายว่า ในส่วนของตัวพืชเองเขาจะมีกลไกลในการต่อสู้กับเชื้อราที่เข้ามาสู่ใบสมมติว่ามันมีเชื้อราอย่างลาใบติดลาโรคใบจุดโรคแอนเทคโนเจาะมาที่ใบเนี่ยเราจะพบว่าในตัวทุเรียนหรือในพืชเองเนี่ยเขาจะสร้างสิ่งที่อธิบายไว้เป็นสิ่งมหศัศจรรย์ที่ผมเคยนำเรียนในรายการนะครับความจริงแล้วมันไม่ใช่มหศัศจรรย์มันเป็นพฤติกรรมเป็นเรื่องของพืช ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่ากลุ่มธาตุอาหารคือกลุ่มธาตุอาหารหลกักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยกับในกลุ่มของพลังงานในรูปของกรดอะมิโนในเรื่องของสารไบโอสติมเลนหรือสารพลังงานต่างเนี่ยเขาก็จะมาสะสมอยู่ในพืชอยู่ในใบก่อนเพรอมีศัตรูเจาะเข้ามาปับ๊บเขาก็จะเกิดการต่อสู้ในประมาณ5ทิศทางอย่างเช่นบางครั้งเราไปเห็นที่ใบทุเรียนเป็นรูจุดอยู่ แต่มันก็ไม่ลุกลามมันเป็นลูกจูดอยู่เป็นแผลสีน้ำตาลแต่ไม่ลุกลามนั่นคือกลไกอันหนึ่งเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นแผลที่ใบเป็นจุดสีเขียวเข้มนั่นคือการต่อสู้คือการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาแล้วไม่ให้โรคเนี่ยซึมซับเข้าไปได้ถ้ายิ่งใบแก่เขาก็ยิ่งมีภูมิต้านทานมากเอายกตัวอย่างเช่น a n t r ทรกซิโนดเป็นจุดโบมอฟซีเป็นจุด แล้วก็ไม่สามารถลุกลามนั่นหมายความว่าใบทุเรียนเขาสร้างเนือเยื่อขึ้นมากันไว้ไม่ให้เชื้อเนี่ยเข้าไปอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับเขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมาบางครั้งเนี่ยเขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมาครอบเชื้อ,อไว้เลยไอ้พลังงานที่เขานํามาใช้ในการสร้างเซลล์นะั้นก็คือเป็นพลังงานที่เราได้จากการใช้ปัใจจัยในกลุ่มของ ธาตอาหารต่างๆพลังงานในรูปของกรดอะมิโนกลุ่มสารไบโอซีมูเลนต่างๆหลังจากนั้นถ้าเกิดกรณีเชื้อที่เราแยกแตกออกไปอีกเชื้อเหล่านี้อาจจะรุนแรงกว่าถ้ารุนแรงกว่าแล้วเราจะใช้อะไรตัวพืชเองเนี่ยนะครับเขาก็จะสร้างสารขึ้นมาเขาเรียกว่าสร้าง สารที่เป็นกลุ่มของไซโตพลาซึมคือในรายละเอียดในเซลล์ตอนนั้นมันจะเจาะเข้าไปในเซลล์พืชเซลล์ Sell ก็จะสร้างสารไซโตพลาซึมขึ้นมามาต่อสู้พอต่อสู้เสร็จก็จะทําให้เชื้อเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโต,ตหรือแทรกซึมเข้าไปในเซลได,ได้บางครั้งอาจจะอีกลักษณะหนึ่งคือหมายความว่าพอมีเชื้อมาเจาะอยู่ที่ใบพอมาเจาะอยู่ที่ใบเสร็จใบก็จะสร้างสารพลังงานขึ้นมาแล้ว ทำเนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยให้ตายโดยฉับพันก็เหมือนกับที่เราเห็นเป็นรูจุดจุดเชื้อโรคขอบ,ขอบรอบรอบรอบเป็นแผลสีน้ำตาลเชื้อก็ไม่ลุกลามอันนี้ก็คืออีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าสร้างสารขึ้นมาทำให้เซลล์นั้นตายพอเซลล์ตายเชื้อไม่มีอาหารเชื้อไม่มีอาหารที่จะเข้าไปขยายพันธุ์เชื้อก็จเจริญเติบโตไม่ได้เชื้อก็ตายไปเองและในาศาสตร์อันที่สูงสุดอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อมีเชื้อเข้าไปเนี่ยเชื้อ จะ,จะเจริญเติบโตได้เข้าไปในพืชมันจะต้องเป็นสารที่เขาเรียกว่าเป็นลึกๆนะครับเขาเรียกว่าแอนติเจนที่มันแตกต่างกันถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันก็คือพวกเดียวกันถ้าเป็นพวกเดียวกันมันไม่ทำลายครับเพราะฉะนั้นพืชก็จะสร้างสารขึ้นมาชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าแอนติเจนเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มของพืชที่ผลิตขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เชื้อราที่มันแทรกเข้ามาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ,จะเจริญเติบโตได้เพราะมันเป็นพวกเดียวกันนี่คือคกลไกเพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่กำลังจะอธิบายต่อก็คือว่าสิ่งที่พืชได้สร้างสารเหล่านี้รวมๆเนี่ยเราก็เรียกว่าไฟโตอะเล็กซินไฟโตอะเล็กซินก็คือสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมา แต่ต้องสร้างขึ้นมาหลังจากไหนหลังจากที่พืชติดเชื้อแล้วหมายความว่ามีเชื้อเข้าไปแล้วมันก็จะสร้างไฟโตอเแล็กซินขึ้นมาแล้วเชื้อสารไฟโตัแล็กซินนั้นก็จะเข้าไปครอบงำไปยึดไปต่อสู้กับในส่วนของเชื้อราที่จะเข้ามาทำลายนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีการที่เมื่อเชื้อเนี่ยเข้ามาสู่ในใบพืชหรือในใบทุเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ประการแรกก็คือภูมิต้านทานในห้าขั้นตอนตัวอย่างแล้วแต่ชนิดที่เขาจะสร้างขึ้นมาพลังงานที่นำมาใช้ก็จะเป็นพลังงานลูกที่เป็นอะมิโนโปรโตีนจากที่เราให้ไปหรือสารในการกระตุน้นสารที่เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นภูมิต้านทาน,ท,านที่เราเรียกว่าพลังงานเหล่านี้ก็คือในกลุ่มของลักษณะจะเป็นสารฟีนอล ฟีนนนคืออะไรฟีนนนก็คือสารที่เกิดจากการรวมตัวของเราอะมิโนโปรตีนอะมิโนแอซิดซึ่งจะอะมิโนนั่นจะมาจากพืชก็ได้จะมาจากสัตว์ก็ได้จะมาจากาการผลิตเทียมเป็นออะมิโนหรือจะเป็นการสกัดหรือจะมาจากสารในกลุ่มของจุลินทรีย์ได้ทั้งนั้นครับมันก็จะมากระตุ้นให้เกิดการโดยการไปครอบงำไปหยุดการทำลายของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช ประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนอธิบายนอกจากพลังงานนิ้วของอะมิโนแอซิกอะมิโนโปรโตีนสารในกลุ่มของไบโอสติมูลเลนอะไรต่างๆนั้นให้เข้าใจว่าเราให้ไปกับพืชก่อนแล้วเขาไปสะสมในปริมาณที่มากและเมื่อมีเชื้อสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเขาก็จะรวมตัวเข้าไปทำลายด้วยสารที่เราเรียกว่าฟีนอล ทีนี้ประเด็นมันอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องเข้าใจว่าในเรื่องของสารเคมีบางชนิดมีคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งเขาเรียกว่าความเป็นพิษต่อเชื้อราเอาถ้าอย่างนั้นก็สารเคมีในการป้องกันโรคพืชใช่ไหมถูกต้องครับสารเคมีในการใช้ในการป้องกันจัดเชื้อราเนี่ยมันผมอธิบายไว้แล้วในทุกๆ ความรู้ที่ผ่านมาว่าไม่มีสารเคมีตัวไหนก็ไปฆ่าเชื้อราให้ตายโดยฉับพันเพียงแต่เขามีกลไกลในการไปควบคุมเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชอาจจะไปหยุดการขยายพันธุ์อาจจะไปทําลายแหล่งโปรตีนอาจจะไปนวดอะไรนีน้ในศัพท์ภาษาเขาเรียกว่าอิลิซิเตอร์มันเป็นเรื่องที่จะทําให้เชื้อราหยุดการเจริญเติบโตหยุดการขยายพันธุ์หยุดทุกอย่างก็เป็นกลายเป็นกลุ่มของการควบคุมเช่นั้น ในกลุ่มของตัวนี้จึงเป็นเรื่องของสารเคมีที่จะนำมาใช้กรณีที่พี่น้องสกรท่านเป็นผู้ที่สนใจศึกษาความรู้ในด้านของสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคพืชนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าเชื้อชนิดใดสารเคมีแต่ละกลุ่มแต่ละตัวก็ย่อมจะมีหน้าที่ในการไปหยุด การควบคุมไปหยุดการขยายพันธุ์ไปทำลายแหล่งพลังานหยุดการขยายของเชือ้อราโรคพืชตามชนิดของเชื้อเหล่านั้นยังเรามีปัญหาด้านไฟท็อปทูราเราก็จะมีกลุ่มฟอสเฟตเทิล m อ n ลู yl, um, มินียมมีเมทราซิลมีตัวในส่วนของเบนาเลซิลมีในส่วนของฟอสฟอลิกมีในส่วนของฟอสฟฟนิกอันนี้คือยกตัวอย่างแต่ถ้าเรามีปัญหาในด้านของตัวฟิวเซียมก็จะเป็นเรื่องของไตรอโซนนะครับ ไซโปโคนาโซนโปรฟิโคนาโซนทีบูโคนาโซนหรืออะซอกซิสโตรบินคือประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของชื่อสารมันที่มีคุณสมบัติในการควบคุมชลาแต่ละชนิดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะ,ะนำเรียนให้เกิดเห็นความเข้าใจครับมีประเด็นคำถามน่าสนใจว่าแล้วสารเคมี Me. ในกลุ่มเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกเป็นกลุ่มกลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม7กลุ่ม4 กลุ่มเหล่านั้นประเด็นคือทําให้เรานั้นสามารถที่จะเรียนรู้ความเข้าใจว่าแต่ละกลุ่มนั้นคือกลไกลในการเข้าไปควบคุมศัตรูพืชจะเป็นโรคหรือเป็นมแมลงหรือแบคทีเรียก็แล้วแต่อันนี้คือเป็นกลุ่มที่มีคุณสมบัติในกลไกลแต่ถามคําถามซึ่งบางท่านอาจจะได้รับคําตอบมาแล้วสารเคมีกลุ่มเดียวกันชื่อสารออกฤทธิ์เหมือนกัน คุณสมบัติและผลประสิทธิภาพในการใช้เหมือนกันหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าจากประสบการณ์เราตอบได้เลยว่าไม่เหมือนกันโดยเด็ดขาดคือหลายท่านอาจจะได้ยินและได้ฟังว่าเหมือนกันแต่ผมเรียนครับว่าจากประสบการณ์เราทำงานตรงนี้มากว่า40ปีย้อนข้อมูลไปให้เห็นได้ครับว่าในสารแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีสิ่งต่างๆที่ซ่อนเลน อยู่ภายในเพื่อที่จะทำให้สารออกฤทธิ์มีประสิทธิภาพสูงสุดเรื่องนี้หากมีเวลาก็จะนำมาอธิบายให้เกิดความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งแต่ย้ำว่ากลุ่มเดียวกันสารออกฤทธิ์เดียวกันใช้ในการควบคุมศัตรูพืชได้เท่ากันหรือไม่คำตอบคือไม่เท่ากันแน่นอนครับเรา<ะ>มาสรุปในช่วงท้ายรายการวันนี้ครับผมนํำเรือนว่าสิ่งที่พี่นอสกรให้ไปกับทุเรียนให้กับไม้ผลให้กับพืชเนี่ย มันไม่ใช่เป็นผลแค่การบำรุงอย่างเดียวนะครับมันจะมีผลต่อการส่งเสริมการเจริญเติบโตและเป็นผลต่อการสะสมความสมบูรณ์เมื่อความสมบูรณ์เหล่านั้นอยู่ในการสะสมที่เพียงพอก็ย่อมมีภูมิต้านทานต่อในส่วนของอสิ่งที่จะแปลกปลอมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโรคพืชเป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรียเขาก็จะต่อสู้ได้ซึ่ง สารเหล่านี้มาจากกลุ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารในกลุ่มพลังงานนะครับจะเป็นสารในกลุ่มของไบโอติมูเลตจะเป็นในกลุ่มของแอลอะมิโนหรือจะเป็นในกลุ่มของอะโทนิกนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจกับใน,นกลไกตรงนี้ด้วยสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุก,ท,กทุกท่านสวัสดีครับ